สาเหตุของการติดสารเสพติด หนึ่ง ปัจจัยด้านจิต มีทฤษฎีดั้งเดิมที่เกี่ยวข้องเช่น Classic Theory พบว่าการเสพสารเสพติดเปรียบเสมือนการถึงจุดสุดยอด หรือเป็นการลดความเครียด สอง ปัจจัยด้านพฤติกรรม ซึ่งเน้นพฤติกรรมแสวงหาสารเสพติดที่เกิดจากสารนั้นส่งเสริมให้เกิดพฤติกรรมการเสพอย่างต่อเนื่อง สาม ปัจจัยด้านพันธุกรรม เห็นได้ชัดในการเสพติดสุรา จากการศึกษาด้านพันธุกรรมศาสตร์ที่พบว่าฝาแฝดเหมือนกัน ถูกเลี้ยงดูและเติบโตในสถานที่ต่างกัน แต่เป็นโรคติดสุราเหมือนกัน สี่ ปัจจัยด้านสมองและสารสื่อประสาท โดยสารเสพติดจะออกฤทธิ์ผ่านตัวรับและสารสื่อประสาท มีผลต่อสารเคมีในสมอง คำถามหลังการเรียนรู้ ข้อที่สี่ ข้อใดคือสาเหตุของการติดสารเสพติด กอไก่ สภาพจิตใจที่อ่อนแอ มีความเครียด วิตกกังวล ขอไข่ สภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยมีแหล่งซื้อขายสารเสพติด คอควาย เกี่ยวข้องกับสมองและสารสื่อประสาท งองู ครอบครัวทะเลาะเบาะแว้ง ตอบอะไรดีเอ่ย ติ๊ก ตอก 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 หมดเวลา เฉลย ตอบคอควาย เนื่องจากสารเสพติดจะออกฤทธิ์ผ่านตัวรับและสารสื่อประสาทมีผลต่อสารเคมีในสมอง